สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มา อยู่ในห้องน้ำสภาพอาจจะ <laughs> ดูรู้เลยใช่ไหมว่าอยู่ห้องน้ำเสียงอาจจะก้องๆหน่อยนะครับผมวันนี้จะมาแชร์แล้วก็มารีวิวให้ดูกันนะครับเป็นของใช้ง่ายๆราคาไม่แพง แล้วก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่ได้ขายด้วย เรามานำเสนอให้ดูว่า อะไรดีไม่ดีเท่านั้นเองนะครับผมของที่วันนี้จะมา รีวิว หรือว่าแชร์ประสบการณ์ก็คือ นี่ไง ฟองน้ำขัดขี้ไคลนะครับ ขอเท้าความไว้ก่อนเลยนะกันเป็นคนใช้หินขัดขี้ไคลไม่ได้แล้วก็ใช้พวกบวบขัดขี้ไคลก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับพอใช้พวกหินพวกบวบขัดแรงๆแล้วมันจะอักเสบแล้วเป็นผื่นแดงคันแล้วก็ตรงรูขุมขนมันจะเป็นตกสะเก็ดอะ ไม่รู้ใครหลายคนเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่เนี้ยจะเป็นบ่อย ใช้พวกนั้นไม่ได้เลยแล้วพอใช้ไอเนี่ย มัน work คือมันสัมผัสก็คือเป็นฟองน้ำปกติเนี่ยแหละ แต่ว่ามันขัดขี้ไคลได้ค่อนข้าง work เลยนะครับอันนี้ สีอาจจะขมุกขมัวหน่อยเพราะว่าใช้มาค่อนข้างเยอะละ ดูสภาพก็รู้ว่าเราใช้กันจริงๆขัดขี้ไคล work จริงๆเดี๋ยววันนี้จะมาขัดในส่วนของขาให้ดู <laughs> อย่างอื่นคงไม่ให้ดูอะ <laughs> ขัดขาละกันนะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่ไม่ค่อยได้ขัดแล้วก็ มักจะมีสีผิวที่คล้ำกว่าตรงอื่นเพราะไม่ค่อยได้ขัดขี้ไคลนั่นเองนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ทำให้ ฟองน้ำมันเปียกชื้นนิดหน่อยก่อนนะฮะ ตอนมันแห้งมันจะแข็งๆนิดหน่อย มันไม่ได้แข็งแบบแข็งโป๊กนะมันจะแข็งแบบฟองน้ำเหมือนล้างรถแข็งๆอ่ะ อันนี้สบู่เหลวธรรมดาเด้อ อย่าคิดเยอะไปไหน ก็ไปก่อน แล้วก็ล้างออกนิดหน่อยล้างออกล้างออก แล้วก็ขา เห็นไหม ขัดไม่ได้ขัดออกแรงเยอะเลยนะ ดูดิ ดู ดู ขี้ไคลเอาเป็นปื้นแบบสกปรกมากพูดเลย ก็อย่างที่บอกอะไม่ค่อย อาบน้ำทุกวันละ2 ครั้งเลยครับแต่ว่าไม่ค่อยจะมาขัดตรงขา ฟองน้ำก็จะดำๆเขอะๆหน่อย ไม่รู้ว่ามันใช้ได้กี่ครั้งเอาเป็นว่าถ้ามันดูสกปรกจนทนไม่ไหวก็ ทิ้งเพราะมันก้อนละ10 กว่าบาทเองเนาะ อันนี้ไม่ได้ใช้อะไรช่วยนะ เท่าที่เห็นก็ใช้สบู่เหลว ธรรมดานี่แหละ คือชุบน้ำให้มัน เปียกๆแล้วก็ถู ไม่ต้องออกแรง สัมผัสก็ฟองน้ำธรรมดาทั่วไปเนี่ย เหมือนฟองน้ำล้างจานเด๊ะๆ แต่ไม่เคยลองเหมือนกันนะว่าเอาฟองน้ำธรรมดามันออกมาออกมันจะถูออกหรือเปล่า ดู ความสกปรกของข้าพเจ้า ดู ก็เห็นได้ว่ามัน work ขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขัดก่อนก็แล้วกันนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์รบกวนกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะ คนติดตามเท่ากับจึงมดเนี่ย ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ